สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุม 16 วัน 16 กูรู Level Up Your Life นะคะ ขออนุญาต share screen นะคะ ค่ะ นี่คือภาพรวมของบริษัท Life Vantage นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือดิฉันนะคะ ภาวนาทองประเสริฐ ตำแหน่ง Premier PRO 5 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ทำงานด้านการบัญชี เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายด้วยปัญหาสุขภาพค่ะ ด้วยความประทับใจเข้าศึกษาเรียนรู้ และลงมือทำช่วยเหลือทีมงานค่ะ จนประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูง มีความหลงใหลในธุรกิจเครือข่ายค่ะ เพราะนอกจากจะมีรายได้ที่ดีแล้วยังสามารถที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองและคนรอบข้างได้ ในปี 2563 ค่ะ ปีที่แล้ว ดิฉันได้รู้จักบริษัท Life Vantage จากการแนะนำของเพื่อนรักค่ะ มีความประทับใจในผลิตภัณฑ์โปรเทนดิมตั้งแต่ครั้งแรกอะค่ะที่ได้ทาน และรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้อย่างรวดเร็ว และก็ของทุกคนในครอบครัวค่ะทำให้เกิดการบอกต่ออย่างมากมาย จนกลายเป็นธุรกิจที่ ทำให้มีธุรกิจที่เติบโตค่ะ มีคนที่สร้างรายได้นะคะ แล้วก็ตามมาประสบความสำเร็จ สามารถที่จะพลิกวิกฤตอะค่ะทำให้ปีที่แล้วมีรายได้มากกว่า 1 ล้านภายในเวลา 1 ปีค่ะ ต้องบอกเลยว่า Life Vantage ให้ชีวิตใหม่กับดิฉันค่ะ การเปิดเผยข้อมูลนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการนำเสนอข้อมูลรายได้ที่จะยกตัวอย่างจากการจ่ายผลตอบแทนสำหรับนักธุรกิจอิสระของบริษัท Life Vantage ขึ้นอยู่กับความสามารถ ความขยัน ความพยายาม และสภาวะตลาดของแต่ละบุคคลค่ะ ข้อความเหล่านี้ไม่ได้ถูกการตรวจสอบโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะรักษาบำบัดหรือบรรเทาโรคใดๆค่ะ จุดเริ่มต้นของบริษัท Life Vantage นะคะ เรายกระดับชีวิตของเรานะคะ ด้วยการควบคุมสุขภาพและบัญชีธนาคารด้วย Life Vantage ค่ะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ท่านนี้ค่ะ ดร.โจ แมคคอร์ด นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกผู้ค้นพบโมเลกุล SOD ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 ท่านทุ่มเทในงานวิจัยเพื่อต่อสู้กับผลกระทบของความเสียหายจากอนุมูลอิสระ หรือความเครียดออกซิเดชันต่อความเสื่อม จนทำให้ท่านได้รับเหรียญรางวัล Eliot Kessel Medal นะคะ ผู้ที่ได้รับเหรียญรางวัลต้องเป็นผู้ที่สร้างผลกระทบและทำประโยชน์ต่อคนทั้งโลกนะคะ เช่นเดียวกับสองพี่น้องตระกูลไลท์ ที่ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องบินลำแรกนะคะแฮร์รี่ฟอร์ดทำให้เรามีรถยนต์ใช้กันนะคะ หรือเช่นมาดามแฮร์รี่คูเล่นะคะ ที่ค้นพบแร่รักษาโรคมะเร็งค่ะ โปรแทนดิมได้รับการผลิตและจำหน่ายในท้องตลาดในปี 2003 ค่ะ และในปี 2005 รายการ ABC Prime Time นะคะ โดยคุณจอห์นคินโยเนส ผู้จัดรายการที่มีชื่อเสียงเจ้าของรางวัลเอมมี่อวอร์ดถึง 7 รางวัลค่ะ ได้เข้ามาขอตรวจสอบและเรียกว่าเป็นรายการเปิดโปงนะคะ เพื่อค้นหาความจริงนะคะ โดยคุณจอห์นคินโยเนสได้รับการตรวจค่าความเสื่อมของเซลล์จากการที่ได้ตรวจเลือดหรือเรียกว่าตรวจหาค่า T-bar และหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์โพเทนดิมไปได้ วันละ 1 เม็ดนะคะ เป็นเวลา 14 วัน ผลที่ออกมาคือสามารถลด oxidative stress ได้ถึง 45% ภายใน 14 วันค่ะ ซึ่งมากกว่างานวิจัยนะคะ ที่ได้มีการวิจัยไว้ ซึ่งรายการนี้เป็นรายการสดทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ได้เป็นที่สนใจได้รับการสั่งซื้อจนผลิตไม่ทันต่อความต้องการนะคะ ต่อมาในปี 2009 บริษัท Life Vantage ได้เปลี่ยนรูปแบบการจัดจำหน่ายจากการค้าปลีก มาเป็นการตลาด แบบเครือข่าย นะคะ หรือการตลาดที่ทรงพลังนะคะทำให้บริษัทเติบโตและมียอดขายอย่างมากมายค่ะ จากยอดขายเดิมนะคะ ที่มียอดขายปีละ 3 ล้านเหรียญเพิ่มขึ้นเป็น 120 เหรียญ จนทำให้บริษัท Life Vantage ค่ะ เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะ มียอดขายเฉลี่ย 200 ล้าน 200 ล้านเหรียญต่อปีภายใน 4 ปี มหาวิทยาลัยและศูนย์การแพทย์ที่มีชื่อเสียงค่ะ เริ่มสนับสนุนทุนการวิจัยของตัวเองกับผลิตภัณฑ์โปรเทนดิม NRF2 ถามว่าปัญหาที่แท้จริงอะค่ะที่ทำให้มนุษย์เราอะค่ะเกิดความเสื่อม มีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ อาหารที่เราทานค่ะ น้ำที่เราดื่ม อากาศที่เราหายใจ การออกกำลังกายที่น้อยเกินไปหรือมากเกินไป สารพิษจากสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า 80,000 ชนิด สัญญาณ Wi-Fi สัญญาณแม่เหล็กรังสี ยาเคมีทางการแพทย์และอื่นๆค่ะ ความเครียดออกซิเดชันจะไม่เป็นปัญหาค่ะ ถ้าเราสามารถควบคุมมันได้ แต่หลังจากอายุ 20 ปีขึ้นไป เราไม่สามารถควบคุมอนุมูลอิสระ หรือความเครียดออกซิเดชันที่อยู่ ในความสมดุลได้ Oxidative Stress ไม่ใช่โรคค่ะ แต่มันคือต้นตอของความเสื่อมที่ทำให้เกิดโรค NCDs เมื่อ Oxidative Stress เกิดขึ้นที่ผิวหนังจะทำให้ผิวเราเหี่ยว เกิดขึ้นที่ไตทำให้ไตเราเสื่อม เกิดขึ้นที่ข้อต่อทำให้เข่าเราเสื่อม ข้อเสื่อมข้ออักเสบนะคะ เกิดขึ้นที่ปอดสมอง ระบบภูมิคุ้มกันตา เกิดขึ้นที่อวัยวะทุกส่วนทำให้อวัยวะของเราเสื่อม ไม่ต้องเชื่อดิฉันค่ะ คุณสามารถเข้าไปค้นที่ PubMed นะคะ www.pubmed.gov ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งค้นหาข้อมูลทางด้านงานวิจัยทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้ หรือที่เรียกว่า Google สำหรับแพทย์ มีงานวิจัยเกี่ยวกับ Oxidative Stress กว่า 250,000 งานวิจัยนะคะ ซึ่งทุนวิจัยในการวิจัยแต่ละงานวิจัยนะคะ มากกว่า 1 ล้านต่องานวิจัย ก่อนที่จะมีบริษัท LifeVantage ไม่เคยมีวิธีที่จะลด Oxidative Stress ได้อย่างได้ผลมาก่อน ไม่ว่าเราจะทานอาหารนะคะ ที่เป็นผักผลไม้ วิตามิน อาหารเสริมที่ต้านสารต้านอนุมูลอิสระ ก็ไม่สามารถปกป้องร่างกายจากการโจมตีของอนุมูลอิสระได้ และนี่คือผลิตภัณฑ์ชื่อ Protandim NRF2 Synergizer ซึ่งได้รับการพิสูจน์อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วค่ะ จากมหาวิทยาลัยโคโลราโดสเตทพบว่าสามารถลดความเครียดออกซิเดชันเฉลี่ย 40% ใน 30 วัน สามารถเพิ่ม SOD 30% สามารถเพิ่มแคตาเลสค่ะ 54% เพิ่มกลูตาไทโอนถึง 300% ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รู้จักข้อมูลนะคะของ 4 ตัวนี้ แต่ดิฉันนะคะอยากจะเน้นตรงนี้ว่า Protandim NRF2 เป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมอาหารเพียงชนิดเดียวค่ะ ที่ได้รับการพิสูจน์ว่ายืดอายุไขของหนูทดลองตัวผู้ได้ถึง 7% นี่คืองานวิจัยของสถาบัน NIA ซึ่งขึ้นตรงกับสถาบันแห่งชาติทางด้านสุขภาพของสหรัฐอเมริกา ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสารสกัดจากสมุนไพร 4 ชนิดนี้คือขมิ้นชัน ชาเขียว พริกไทยดำ ลิ้นจี่ ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสารสกัดที่เหมาะสมนะคะ ตามสัดส่วนของ 4 ชนิดนี้ที่มีสูตรเฉพาะและได้จดสิทธิบัตรที่รับรองว่าสามารถลด Oxidative Stress ได้ 40% ใน 30 วัน โดยที่ถ้าเราทานแบบแยกเดี่ยวๆ ไม่สามารถที่จะทำได้ค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระที่เราทานเข้าไปแตกต่างยังไงกับโปรเทนดิมนะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามที่จะค้นหาอาหาร และอาหารเสริมต่างๆที่สามารถลดอนุมูลอิสระได้ซึ่งทำได้แค่1 ต่อ 1 โมเลกุลค่ะ เมื่อเราเปรียบเทียบกับการรับประทานโปรเทนดิมนะคะเราต้องทานส้มถึง400ผลบรอกโคลี500ถ้วยบลูเบอร์รี่110ถ้วยวิตามินซี120เม็ดต่อวัน เมื่อเทียบกับการทานโปรเทนดิมเราไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระค่ะ แต่เราได้ไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารต้านอนุมูลอิสระให้เท่ากับเมื่อเราอยู่ในช่วงวัยอายุ 20 ปี และการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระหรือเอนไซม์ที่ลดอนุมูลอิสระได้1 ต่อ 1 ล้านโมเลกุลต่อวินาทีแล้วรีไซเคิลใหม่ได้ค่ะ มีงานวิจัยอิสระที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารนะคะโดยผ่านกระบวนการตรวจสอบมากกว่า 20 งานวิจัยค่ะซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มีถึง 28 งานวิจัยขณะนี้ และยังมีมหาวิทยาลัยค่ะที่สนับสนุนงานวิจัยอีกหลายสิบมหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง Harvard University Ohio State University ค่ะมหาวิทยาลัยทางด้านโรคหัวใจอเมริกา Heart Association เป็นต้นค่ะ เรายังมีการออกอากาศสื่อทางโทรทัศน์นะคะและสื่อสิ่งพิมพ์ค่ะเช่นรายการ NBC ABC News Wall Street Journal PNS The Today Show นะคะและก็ Dr. Pill ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจดสิทธิบัตรในสหรัฐอเมริกาถึง 7 ฉบับนะคะ การกระตุ้น Nrf2 มีศักยภาพที่จะเป็นความก้าวหน้าด้านการรักษาและการป้องกันที่สุดยอดที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์ นี่คือคำกล่าวของ Washington State University LifeVantage ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนานะคะอยู่แค่ Protandim Nrf2 บริษัทยังได้คิดค้นชุดถนอมผิว Nrf2 ชุดดูแลเส้นผมชุดดูแลร่างกายและเครื่องดื่มบำรุงกำลังรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเสริมของสัตว์เลี้ยงนะคะรวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆบนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้นและทำได้มากขึ้น ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะยังจะมีการเพิ่มชุดดูแลร่างกายที่มีสารสกัดนะคะ เสริม CBD เพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Nrf2 จัดจำหน่ายที่ต่างประเทศด้วยค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสที่สามารถดูแลสุขภาพด้วยนวัตกรรมย้อนวัยค่ะและสามารถเพิ่มเงินในบัญชีไปพร้อมๆกันนะคะกับเรา LifeVantage ปัจจุบันนะคะการหารายได้เพิ่มในยุค เศรษฐกิจโซเชียลมีความแพร่หลายมากนะคะทุกคน ปรับตัวและทำงานที่บ้านได้ มีการแชร์ข้อมูลต่างๆนะคะ ผ่านสื่อ เช่น Facebook TikTok Instagram Uber Airbnb Amazon นะคะ แต่การที่เราดูแลสุขภาพตัวเราเองด้วยโพเทนดิมและการเปลี่ยนแปลงตัวของเรา สามารถที่จะสื่อสารและบอกต่อกับคนรอบข้างอะค่ะ ผ่านตัวเราอะค่ะ เป็นการธุรกิจ เป็นการที่เราทำธุรกิจที่ง่ายขึ้นกว่าไหมคะ มันเป็นการเชื่อมโยงที่ดีที่สุดที่สมบูรณ์ค่ะ ตามวิถีชีวิตแบบคอมพิวเตอร์พกพา สมาร์ทโฟน การแบ่งปันสื่อออนไลน์ ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีสต็อกค่ะ ไม่ต้องจ้างลูกจ้าง คุณสามารถขายสินค้าผ่านออนไลน์ได้ ค่ะ และ LifeVantage นำเสนอรายได้แบบผ่อนแรงนะคะ จะมีกลุ่มคนที่สนใจ2กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสินค้า กลุ่มที่2คือกลุ่มเครือข่ายนักธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านค่ะ ค่ะ และนี่นะคะเป็นเว็บไซต์นะคะที่คุณสามารถมีร้านค้าออนไลน์บนหน้าเว็บไซต์ในชื่อของคุณเอง และสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ได้ บริษัท LifeVantage ขยายไปแล้ว 25 ประเทศค่ะ และกำลังจะขยายต่อไปอีกทั่วโลก คุณสามารถมีลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าผ่านตัวคุณนะคะ โดยที่บริษัท LifeVantage มี warehouse ส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าของคุณ การเริ่มต้นนะคะสำหรับการเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจกับ LifeVantage นะคะ เราจะมีแพ็กเกจให้เลือกนะคะ เริ่มต้นที่ Bronze Silver Gold Platinum นะคะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ เริ่มต้นด้วยชุดแพลตินัมนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นชุดที่ประหยัดและก็คุ้มที่สุดค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะรับประทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ รวมถึงเราสามารถที่จะแบ่งจำหน่ายได้ แต่สำหรับตัวท่านนะคะ สามารถเลือกชุดที่เหมาะสมนะคะกับท่านได้ เพราะทุกแพ็กเกจอะค่ะ เราสามารถที่จะเริ่มทำธุรกิจกับ LifeVantage ได้หมดค่ะ การสร้างรายได้ได้อย่างไรนะคะ ที่นี่จะมีการสร้างรายได้แบบรายสัปดาห์ค่ะ และมีรายได้แบบรายเดือนนะคะ ขอยกตัวอย่างนะคะ แพ็กเกจที่เป็น Gold Package นะคะ เราเริ่มต้นที่ 25,000 นะคะ ในชุด Gold Package เมื่อเราแนะนำเพื่อนนะคะ คนที่เรารักซื้อแพ็กเกจ Gold เหมือนกันนะคะ เราจะได้ค่าแนะนำนะคะ ต่อ1แพ็กเกจอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ เมื่อเราแนะนำเพื่อนเรานะคะ ถึง 5 คนเราจะได้รับรายได้อยู่ที่ 20,000 บาทค่ะ ซึ่งเป็นการที่เราถึงจุดคุ้มทุนนะคะและทุกแพ็กเกจนะคะก็สามารถเทียบเคียงได้แบบนี้ค่ะ และทุกวันจันทร์นะคะเราจะได้รับนะคะค่าตอบแทนหรือว่ารายได้นะคะที่บริษัทจัดให้เรานะคะซึ่งทุกวันจันทร์นะคะเวลาประมาณตี 1ค่ะถึงตี 3นะคะซึ่งเรากำลังนอนหลับสบายเลยค่ะแต่ว่าเงินกำลังไหลเข้ามาในบัญชีของเรานะคะและก็ทุกสัปดาห์ค่ะ ค่ะและรายได้นะคะแบบทวีคูณค่ะซึ่งเป็นรายได้นะคะที่แบ่งออกเป็นรายได้รายเดือนนะคะถึง3ข้อรายได้ข้อแรกที่เรียกว่า Royalty Commission ค่ะเป็นรายได้ที่นะคะเราแนะนำนะคะ คนที่ติดตัวเราทีมงานที่ติดตัวเราอะค่ะแนะนำติดตัวเรานะคะ ตั้งแต่คนที่1จนถึงคนที่5นะคะในชั้นที่1และชั้นที่1ของเราอะค่ะซื้อผลิตภัณฑ์อยู่ที่200 PV นะคะบริษัทจะมีการจัดรายได้ให้เราอยู่ที่ 2% จะอยู่ที่640ค่ะ สำหรับในชั้นที่2อะค่ะเราจะมีรายได้อยู่ที่ 5% นะคะเมื่อชั้นที่1แนะนำนะคะ5คนในชั้นที่2จะเป็น25คนนะคะทุกคนจะซื้อสินค้านะคะใช้อยู่ที่200 PV นะคะทุกท่านจะมีรายได้อยู่ที่ 8,000 ค่ะ สำหรับชั้นที่3นะคะเมื่อมีการแนะนำต่อนะคะในชั้นที่2จาก25คนเป็น125คน บริษัทจะให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 9% ค่ะ ทุกท่านจะมีรายได้อยู่ที่ 72,000 นะคะมีชั้นที่4 5% นะคะชั้นที่5นะคะเมื่อเรามีนะคะองค์กรหรือทีมงานเราค่ะอยู่ที่ 3,125 เราสามารถที่จะมีรายได้1ล้านบาทต่อเดือนนะคะและก็ยังมีถึง9ชั้นนะคะลองจินตนาการดูนะคะว่าวันที่เราเริ่มต้นคนแรกนะคะแล้วมีคนตามเรามาค่ะถึงวันนั้นนะคะเอาแค่ พันกว่าคนเนาะเอาแค่พันกว่าคนนะคะเราก็สามารถมีรายได้อยู่ที่ 500,000 อัพนะคะ รายได้ข้อที่2นะคะเรียกว่า Generation Matching ค่ะ Generation Matching นะคะเป็นรายได้นะคะของทีมงานเรานะคะในชั้นที่1ที่เขามีรายได้เท่าไหร่นะคะบริษัทยังจัดสรรให้เราอีก 10% ค่ะ ของรายได้ คนที่1นะคะในชั้นที่1ของเราและมีอีก 5% ในชั้นที่2นะคะอีก 5% ในชั้นที่3นะคะ ชั้นที่4หรือถึงชั้นที่5ค่ะ รายได้ในข้อที่3นะคะที่เรียกว่า Elite Pool ค่ะ สำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่งนะคะโปร7โปร8โปร9ค่ะจะมีส่วนแบ่งนะคะจากรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 4% นะคะซึ่งจะแบ่งให้ ผู้ที่ดำรงตำแหน่งโปร7 1% ค่ะโปร8อยู่ที่ 2% โปร9อยู่ที่ 3% นะคะและโปร10อยู่ที่ 4% ค่ะ ค่ะสำหรับรายได้นะคะที่ผ่านการตรวจสอบนะคะจากตลาดหลักทรัพย์นะคะ ในตำแหน่งโปร3นะคะจะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 18,592 บาทนะคะ ซึ่งนะคะบางท่านอาจจะมองว่าเป็นตัวเลขที่น้อยนะคะแต่สำหรับบางท่านนะคะ น่าจะเป็นเงินเดือนทั้งเดือนได้นะคะซึ่งรายได้ตรงนี้นะคะเป็นรายได้ที่เราสามารถที่จะได้ ทำเป็นงานเสริมอะค่ะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งทางได้ แต่สำหรับโปร5นะคะจะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 93,920 บาทค่ะ ซึ่งตัวดิฉันเองอะค่ะเป็นหนึ่งบุคคลนะคะที่อยากจะขอ confirm นะคะยืนยันว่าเป็นรายได้ที่เป็นตัวเลขที่จริงค่ะเพราะตั้งแต่ดิฉันประสบความสำเร็จในตำแหน่งโปร5นะคะและยืนอยู่ในตำแหน่งโปร5ดิฉันมีรายได้อะค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ 90,000 บาทค่ะ โปร7นะคะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 397,024 บาทค่ะ แล้วคุณอาจจะถามว่าฉันจะทำได้หรือไม่นะคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะที่นี่มีรุ่นพี่ที่พร้อมจะจับมือคุณทำงานไปด้วยกัน มีการสนับสนุนลูกค้าและนักธุรกิจทั่วโลกค่ะ บริษัท Life Vantage ให้ความรู้ทางด้านธุรกิจทักษะกรอบแนวความคิดและฝึกอบรมความเป็นผู้นำมีปฏิทินการตลาดประจำเดือนพร้อมกับการออกแบบการส่งเสริมการตลาดแบบมืออาชีพค่ะ มีห้องเรียนออนไลน์ในการอบรมนะคะให้สามารถนำพาคนใหม่เข้ามาเรียนรู้ได้ค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ จะทำได้หรือไม่คุณคิดว่ายังไงคะ สุดท้ายดิฉันขอแสดงความยินดีกับคุณเป็นคนแรกค่ะ ขอให้คุณติดต่อคนที่แนะนำคุณมาค่ะจับมือกัน เป็นครอบครัว Life Vantage ไปด้วยกันกับพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ